กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะฮะอยู่ผม X Dog นะฮะ เกมฮีโร่หมานะฮะ ภาษาไทยเข้า store ไทยแล้วนะฮะเปิดให้เล่นแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวมีโค้ดแจกด้วยนะครับผมเนาะ อ่าก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact จักรวาล Ragnarok นะฮะ Summoner War นะฮะล่าสุดก็จะเป็นสามก๊ก Tactics M นะฮะ ไลน์แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็แพ็ค Tower of God ก็ยังอยู่นะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะครับผม มาลุยกันเลยนะครับผม เปิดแล้ว ภาษาไทยลุย ก็เป็นภาพแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆ แบ๊วๆน่ารักปรับแนวนอนได้แค่นี้นะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรมากกว่านี้ เนี่ยภาพมันก็จะสไตล์การ์ตูนฝรั่งอะเนาะ มาถึงก็แตะในหน้าจอโจมตีไปนะ แตะที่หน้าจอโจมตีไปนะ แตะที่หน้าจอโจมตีไปแตะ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 อันนี้ครับเรียบร้อยนะฮะ อันนี้อะไรวะ ยังครับผม อันนี้แค่เป็นฉากแรกเฉยๆนะผมเนาะ นี่ ตอนนี้ก็จะเรียกฮีโร่มาหรือเปล่านี่ไงมาแล้วหนึ่ง อ๋อไม่ใช่นี่อัพเวลครับผม มายัง เอ๊ะ ใน Play Store มันมีหมาหลายตัวนะ ทำไมอันนี้มีตัวเดียววะ มันจะมีบอสตัวใหญ่ๆด้วยนะผม ที่ผมเห็นใน Play Store ในรูปอะ บอสตัวใหญ่ๆเลยอะ เนี่ยเริ่ม เปิดกระชาแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ มาแล้วครับหนึ่งครับ นี่ฮะ หมา The Hulk tank นี่ฮะมาช่วยแล้ว ตอนแรกจะเป็นตัวเอกของเรานะฮะข้างบน ซอยอย่างเดียวอันนี้โจมตีเองแล้ว นี่ช่วยกันซอยนะฮะ ปุบปับปุบปับ ต้องกดนะฮะจิ้มที่หน้าจอนะฮะมันจะช่วยกันโจมตี นี่ฮะ เยี่ยมไปเลยมีหีบสมบัติอ่าไปเปิดนะผม นี่หีบฟ้านะฮะ น่าจะตัวดีหน่อยนึง เอาเลยครับ ได้รับสุนัขตะวันตกนะฮะ คาร์บอยนั่นเอง ช่วยกันสอยให้ผม ก็เป็น idle เก็บวิวนะฮะภาพสวยนะฮะ อัพได้ด้วยเราจะอัพใครนะผมนี่ อ่ามีกล่องอีก อ่าให้เปิดอีกหนึ่งตัวนะฮะ ปั๊มเอ้ยนี่ไม่ได้โอ้นึกว่าได้หมาเนี่ย อันนี้ buff อาวุธนะฮะเป็น idle เนาะ เดี๋ยวมันจะมี quest ให้แหละ นี่ buff แค่นี้ก่อนนะฮะ อันนี้ up level นี้ไปแค่นี้ก่อน ได้ทีละนิดสองเอ่อได้ทีละจึกสองจึกนะครับผม อันนี้ก็รับสมัครฟรีหนึ่งครั้งนะฮะ เอ้ยได้หมากวนอูด้วยน่าจะได้ทุกคนดูทรงนะฮะ ของแจก เดี๋ยวรอให้มันใส่โค้ดได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะใส่โค้ดให้ดูด้วยเนาะ ทำไมแต่ที่หน้าจอก็ไปโจมตีนะ นี่ก็เก็บเวลเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเจอบอสด่านเจ็ดนี่เจอแล้ว นู่นนะบอสใหญ่คือนู่นเลยนะ น่าจะรูปหัวกะโหลกปีศาจ ฉลอง หนึ่งพัน ครั้งนี่ มันแจกทุกวันเก้าร้อยเก้าสิบสุ่มอะไรไม่รู้เนี่ยแจกทุกวันเลยนะฮะ นี่เปิดแล้ว แล้วก็เปิดตรงไหนวะตะกี้ก็ช้าตรงนี้เนาะ นี่ฮะแล้วก็สิบครั้ง อ้าว ตู้ไหนอะตัวนี้ อ้าวตะกี้เรารับการ์ดไปสิบครั้ง ไม่รู้เปิดตู้ไหนวะตู้นี้ก็ไม่ใช่นะฮะ ที่ได้มาสิบใบอะ เอาไปก่อนนะฮะ เพาะเลี้ยง แล้วก็รับคอลเลกชันข้างบนได้นะผม เอ๊ะ ได้มาสิบ ใบทองไปเปิดตรงไหนนะทีนี้ เนี่ยอุตส่าห์ได้จากตรงนี้นะเนี่ย เอาไปใช้ตู้ไหนวะ นี่เติมสามสิบห้าบาทในตัวนี้ครับผม ใครชอบแนว idle เก็บเวลภาพสวยภาษาไทยก็จัดไปนะ งงว่ะ เอ๊ะตามจริงมันต้องเปิดได้นะ ใส่แทงไปก่อน อาวุธยังไม่มีนะครับผม ค่อยๆปั๊มอาวุธไปนะฮะ ดูกระเป๋าสิ ก็ไม่มีนะฮะ แจกใบทองมาแต่ไม่รู้จะสุ่มตรงไหน ลุยไปก่อนครับผม นี่ฮะกวนอูกระโดดฟาด เผลอแป๊บเดียวด่านสิบแล้วครับ เล่นเพลินๆสนุกสนุก ภาพสวยๆ อัพได้อัพนะครับผม นี่อัพให้เท่ากันเลย มีกล่องปั๊มอีก บอสด่านสิบ อ่าเปิดระบบอาหารนะครับผม กดตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้อาหาร <laughs> มีด้วยเว้ย บวกภารกิจตรงนี้ครับมาแล้วนะฮะนี่ เออ สำเร็จ นี่ได้ใบเปิดกระชาแล้ว เฮ้ย ใบเปิดกระชาฟ้าธรรมดา มันเลื่อนได้ปะเนี่ย แล้วใบฟ้าเราจะเปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อใบฟ้าไปแลก วี พี เหรอ เดี๋ยวเราต้องรอใบฟ้าเอาไปใช้อะไรเนี่ย อ่า เดี๋ยวรอมันเลิกสอนก่อนใส่โค้ดดูที่ว่าจะได้อะไรนะ อันนี้บวก คลังอีโมจิ เปิดใช้ ใช้งาน โอ้เรื่อยๆครับระบบก็จะเปิดขึ้นเรื่อยๆนะนี่ นี่ปั๊มอาวุธไป โอเค อัพต่อ นี่ฮะตามนี้ เอาแทงเยอะๆหน่อย ภารกิจเสร็จ ให้รับหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรนะครับผม อ่าเลิกสอนหรือยังเลิกสอนแล้วนะฮะใส่โค้ดนี่ตรงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยว โค้ดแจกตึงๆสองโค้ด อ่านะฮะ โค้ดแรกใส่ไป ปึ้งโอ้โหได้กล่องได้ใบคูปองนะฮะ อยากได้การ์ดเปิดสิบใบมากกว่า อ่าอีกโค้ดหนึ่ง ปึ้ง โอ้ได้ห้าใบนะครับผม เวรกรรม นี่อัพดาบก่อน เสริมแกร่งทั้งหมดไปเยี่ยงนะจบหมดตูด หอคอยแห่งเกียรติยศโอ้โหเปิดแล้วนะฮะ ไปลองซิ เป็นยังไงนะหอคอย อ๋อหอคอยก็จะเอาพวกเก็บเพชรมาอัพดาบได้นะผม กล่องมียี่สิบเจ็ดเอ้ยมีสิบเจ็ดกล่องนะฮะโอ้โห ได้จากตะกี้นะครับผมนี่ได้สโนไวท์มาด้วยนะฮะหมาสโนไวท์ มาไงวะ นี่นะได้นี่อีก ได้อีกโอ้เยอะแยะไปหมดตัวม่วง ตึงแล้วครับผมจะลงแทนใครอะไรเนี่ย เฮ้ยหีบหมด จะลงแทนใครอะไรเนี่ย ตัวไหนเก่งบ้างไงไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยว เอาไปลงสนามก่อน นี่ลงมันลงเองแล้วนี่ว่านี่เพียบเลย นี่มันตีออโต้แล้ว อีเมลจดหมายครับ ที่เราใส่โค้ดไปรับด้วยนะฮะ นี่ครับสุนัขเรียกโชค โอ้ต้องเลือกเอาแล้วครับผม มาซะเยอะเชียว จัดทีมก็ ตรงนี้หรือเปล่า ตะกี้มันเข้าไปตรงไหนวะจัดทีมได้ ลองจัดทีมลองเล่นดูนะครับ มันก็เพลินๆนะครับผม ช่วยกันโจมตีนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาเปิดกระชาก่อน นี่ไงได้สิบใบพอดีเลยครับผม ไป นี่ครับฮีโร่ใหม่นะฮะ ฮาร์ลีย์วูฟิน ไอจอมไวร้ายไง ในแบ็กแมนอะ ใช่ไหมวะ นี่ได้ตัวแดงครับหนึ่งตัวนะผม เออ เราก็ต้องไปปั้นตัวแดงแล้วตอนนี้ เอาตัวกากๆออกหนึ่งตัวนะ จัดทีมยังไงวะ <laughs> นี่ไงจัดทีมนะผม เราก็เอานี้มาแทง ไม่เอาดีกว่า เอาตัวนี้แทงดีกว่า ถอดตัวออกนะฮะ แล้วอันนี้เข้า อ่า แล้วก็ คาวบอยถอดออกนะฮะ สืบทอดได้นะ แต่ต้องเผ่าเดียวกัน เกิดใหม่แล้วลงจากทีมนะฮะ เราตัวแดงเข้า อันนี้ตัวม่วง ตัวม่วง ตัวม่วง ตัวส้มกวนอูนะฮะ อันนี้ตัวตัวแดง อันนี้ก็ตัวแดงนะฮะ นี่มีสายดาบแท้งนักฆ่าเวทมนต์ support มีหมด เราแท้งสองดาบสองเวทมนต์หนึ่ง เราก็ไปอัพใหม่นะฮะ นี่อัพตัวนี้เยอะเลยนี่ ดาบก็อัพสโนไวท์ เอ้ยอันนี้ดีกว่านะฮะ น่าจะเก่ง แทงอัพตัวนี้ อัพกวนอูด้วย เอาหมด หมดก็มาปั๊มกล่องครับ มีเท่าไหร่ก็ปั๊มไป เออ จะได้น้ำยงน้ำยา พลังงพลังงานเนี่ย นี่กล่องอันนี้คืออะไรใช้งานไปนะฮะ โอ้ย สองโค้ดแจกแบบดีว่ะ พลังงานกระฉูดเลยนะทุกคน แล้วก็มีเศษตัวละครนะฮะ แล้วก็เลือกจะเอาเศษใครนะผม เลือกยากเอากวนอูนี่แหละ จัดไป อ่า ปั๊มกระเป๋ามาอีกนะฮะ อ่า อันนี้มาอีก อันนี้ไว้อัพ นี่อัพอาวุธได้นะอันนี้ แล้วก็อัพคนนี้เต็มแล้ว สโนไวท์ หมา แล้วก็ อัพตัวหลัก โอ้โห ตัวหลักแปดสิบเจ็ด <laughs> อุปกรณ์ เนี่ยมีเสริมอุปกรณ์ตรงนี้ด้วยนะง่ายๆอัพไปอีก แปดสิบเจ็ด กวนอู แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด นี่ ลุย โอ้โห ดู ตอนนี้ไอตัวหลักเราแม่งปารัวๆเลยอะ โอ้โหเป็นจรวด โอ้ ด่านไหนก็มาเฮ้ยอย่างเงี้ยนะฮะ เอามีการให้ส่งดาวอีก ไม่ส่ง ก็ประมาณนี้แหละครับ gameplay ของด็อกนะฮะ เดี๋ยวทิ้งโค้ดไปให้ ยิงเล่นยิงเพลินก็มาลองดูได้นะฮะ ใครชอบแนว idle ภาษาไทยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝาก กด subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย จะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม